มีใครเกี่ยวข้องบ้างคะเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์
เอาว่าตั้งแต่พยาบาลคนแรกพัสดี เวรคืนนั้นผู้บัญชาการเรือนจำคนเก่าที่เซ็นหนังสือ30 60 120 อธิบดีกรมราชทัณฑ์หมอโรงพยาบาลราชทัณฑ์อย่างน้อย4คน
ค่ะ ทั้งหมดอาจจะขยายผลสอบเพิ่ม30คนอย่างที่
ประมาณ 20-30 คน
เราก็ต้องยึดหลักของกฎหมาย ไม่มีคำว่าอภิสิทธิชน นะครับไม่ละเว้นใคร นะครับเพราะว่าบ้านเมืองที่กฎหมายเป็นกฎหมาย จะนำพาซึ่งความสงบสุข คือจากคำวินิจฉัยของศาลคือหลักการอย่างนี้ว่า จำคุก1ปีเนี่ยคือ365วัน
ค่ะ
จำคุก12เดือนคือ360วัน
ค่ะ
นะครับนับเดือน30 30เนี่ยนะ คือถ้ามีการจำคุกแล้วเนี่ย นะครับเช่นจำคุกกี่วัน นะครับเช่นว่าสมมติได้จำคุกวันเดียวศาลก็ต้องบอกว่า12เดือน4วัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่ากรณีเนี่ยนะครับสั่งจำคุก1ปีเนี่ยนี่เป็นไปตามบรมราชโองการให้จำคุก1ปีแปลความว่ายังไม่ได้รับโทษแม้แต่เพียงวันเดียว
ค่ะ
เมื่อยังไม่ได้จำคุกแม้แต่เพียงวันเดียว จึงไม่ได้อยู่ในสถานะของการเป็นนักโทษเด็ดขาดแม้ว่าจะมีหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดแล้วก็ตาม นะครับเพราะฉะนั้น การยื่นถวายฎีกาเนี่ยจะต้องเป็นนักโทษเด็ดขาด
อืม
นะครับคือถ้ายังไม่ได้เป็นนักโทษเด็ดขาดขอฎีกาถวายฎีกาเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษไม่ได้ ขอพระราชทานขอความเป็นธรรมได้แต่ไม่ใช่ขอพระราชทานอภัยโทษ
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งนี้เนี่ยนะครับผมก็บอกเป็นการบ้านว่า คิดอ่านกันเสียซึ่งผมเชื่อว่าเขาก็ต้องรู้เหมือนกันนะ เพราะว่าท่วงทำนองในการโพสต์หรือแม้กระทั่งการสัมภาษณ์ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
ไปทางเดียวกันหมดเลย
ไปทางเดียวกันหมดนะครับเพราะว่าถ้ากลับไปที่8ปีนั้นเนี่ยมันอีกสถานการณ์นะ และรวมกระทั่งเนี่ยนะครับในคดีใหม่เนี่ย นะครับถ้ายึดตามคำวินิจฉัยของศาล
เป็นตัวการร่วม
เป็นตัวการร่วมปปช.ต้องไปดำเนินคดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่รู้อีกเท่าไหร่นะ
เนี่ยค่ะขออนุญาต วันนี้มีข่าวแจกจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเราทำตัวขยายมาดิฉันคิดว่าประเด็นนี้ประโยคนี้น่าสนใจนะคะ คือศาลได้มีการเขียนว่าข้อเท็จจริงจึงรับฟังได้ว่าการบังคับโทษจำคุกจำเลยไม่ชอบด้วยกฎหมายและพฤติการดังกล่าวมาข้างต้นบ่งชี้ให้เห็นว่าจำเลยทราบข้อเท็จจริงหรือรับรู้เหตุการณ์ได้ว่าตนไม่ได้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินแต่จำเลยมีเพียงโรคประจำตัวซึ่งเป็นโรคเรื้อรังที่รักษาแบบผู้ป่วยนอกได้โดยไม่จำเป็นต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเพราะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพและสภาวะร่างกายของจำเลยเองนอกจากนั้นยังได้ความว่าจำเลยเข้ามามีส่วนตัดสินใจในกระบวนการรักษาของแพทย์โดยปฏิเสธการผ่าตัดรักษาโรคหัวใจและโรคกระดูกคอกดทับไขสันหลังและเส้นประสาทแต่ให้แพทย์รักษาโดยการรับประทานยาตามอาการอย่างที่พี่เอ๋บอกเมื่อกี้และเลือกรับการผ่าตัดนิ้วล็อกและเอ็นหัวไหล่ขวาซึ่งไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนและเป็นผลทำให้รักษาตัวจำเลยในโรงพยาบาลตำรวจขยายระยะเวลาออกไป จำเลยจึงได้รับประโยชน์จากการพักอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจโดยไม่ต้องกลับไปถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพจนได้รับการปล่อยตัวและไม่อาจอ้างว่าเป็นการดำเนินการของแพทย์และเจ้าหน้าที่ มิได้เกิดจากการกระทำของจำเลยเพื่อถือเอาประโยชน์จากระยะเวลาที่พักอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจหักวันคุมขังโทษตามคำพิพากษาดิฉันว่าจำเลยมีส่วนตัดสินใจในกระบวนการรักษาของแพทย์
ก็เรียกเป็นตัวการร่วม
เป็นตัวการที่จะโดนอีกคดีถูกไหมคะ
ใช่ นี่ อธิบายโรคเรื้อรังก่อนผมเนี่ยเป็นโรคเรื้อรังมา20-10 ปีนะคุณเมย์จะยังไม่ถึงนี่เป็นโรคความดันโลหิตสูง กินยาทุกวัน วันละ1 เม็ดเพื่อควบคุมความดัน ถ้าลืมกินความดันก็ขึ้นไปเท่าคุณทักษิณนะ170วันนั้นคุณทักษิณไม่ได้กินยาเพราะไปถึงโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ก็หมอให้ยา2 ตัวคือยาพ่นขยายหลอดลม แล้วก็ยาลดความดันเพราะความดันก็ลดลงจาก170ก็เหลือ145
ค่ะ
150อันเนี้ยที่เขียนนี่คือโรคเรื้อรังธรรมดากินยาหายไม่ต้องผ่าตัดอะไรทั้งสิ้นที่ศาลเขียนเนี่ยก็บอกว่าคุณทักษิณรู้อยู่แล้ว ว่าตัวเองผมใช้คำนี้แล้วกันแทนเพราะว่ามีการไล่ซักในถามศาลแล้วล่ะก็คือให้ยาอะไรก็ให้ยาความดันโลหิตสูงนั่นแหละ
ค่ะ
ส่วนในยานอกที่ให้อ่ะ10 ตัวเนี่ย อาจารย์แพทย์ท่านยืนยันแล้วว่า9 ตัวเป็นวิตามิน1 ตัวเป็นยาพาวิกละลายลิ่มเลือดธรรมดา ซึ่งเราก็ทานกันนะเหมือนแอสไพริน baby อ่ะนะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่น่าห่วงคือ
ค่ะ
หนึ่งเนี่ยคดีคุณทักษิณเนี่ยจะหาตัวการร่วม คดีจำนำข้าว ไปดูเดียวว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์ที่ติดคุกอ่ะแล้วมีเสี่ยเปียงกับพวกอ่ะนี่คุณทักษิณจะอยู่ในฝ่ายเอกชนที่ปปช.ชี้มูลด้วย นึกออกไหมนอกจากชี้มูลข้าราชการกรมราชทัณฑ์
เอกชนเกี่ยวข้องด้วย
ลงมาตำรวจทีนี้มาเอกชนละคุณทักษิณ
หมายความว่าคุณทักษิณจะเข้าไปเกี่ยวในคดีปปช.
ด้วย
ด้วย
ใช่
ซึ่งก็ต้องแยกมาเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะต้องมีโทษตามมาด้วย
อาจจะไม่ได้แยกจากคดีเดิมบังคับโทษกลับไป1 ปีนี่เป็นคดีใหม่
อันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ศาลทั้งสั่นจำคุกอีกเรื่องหนึ่งแต่อันนี้ในปปช.อีกเรื่อง
เป็นคดีใหม่ซึ่งผมบอกแล้วว่าที่มาคาดการณ์กันว่าวันนี้คุณทักษิณไม่ติดจะมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์พัสดีผู้คุมหมอเหมือติดเองเนี่ย อันนั้นคดีที่สองคดีที่สองเนี้ยตั้งสอบไว้12 คน ต่อไปจะตั้งเพิ่มอีกเป็น10 คน ซึ่งอาจจะรวมคุณทักษิณด้วย
แล้วความผิดจะเยอะไหมคะถ้าเกิดสมมติไปผิดในส่วนของปปช.
ก็ แล้วแต่ปปช.ส่งดำเนินคดีอ่ะก็ดูจำนำข้าวก็กี่ปีอ่ะ
แล้วต้องไปศาลไหนคะศาลฎีกา
ศาลอาญานักการเมืองเหมือนกัน นะ
ถ้าปปช.ชี้มูลความผิด
ใช่ เพราะเรื่องนี้ถ้าเกี่ยวพันตั้งแต่ รัฐมนตรียุติธรรมด้วย คนเดียวสองคนไม่รู้แต่ว่ายังอันนี้ผมยังไม่ก้าวล่วงไปถึงใครนะ แต่ถ้ามันมีพวกข้าราชการอย่างเดียวมันก็อาจจะไป
ค่ะ
ศาลทุจริตอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ทีนี้ถ้ามันลากเอาคุณทักษิณเข้ามาก็ไปศาลนักการเมืองอีก
ค่ะ มีใครเกี่ยวข้องบ้างคะเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์
เอาว่าตั้งแต่ คนที่เห็นชัดเจนเลยว่าพยาบาลคนแรก
ค่ะ
พัสดีเวรคืนนั้น ผู้บัญชาการเรือนจำคนเก่า
อืม
ที่เซ็นหนังสือ30 60 120อธิบดีกรมราชทัณฑ์
ค่ะ
หมอ เวรอันนี้ต้องดู2คนนะที่ราชทัณฑ์อาจจะเกี่ยวไม่เกี่ยว หมอโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ผมว่า4 หมอโรงพยาบาลอย่างน้อย4คน
ค่ะ
เนี่ย
ทั้งหมดอาจจะขยายผลสอบเพิ่ม30คนอย่างที่
ประมาณ 20-30 คนรองอธิบดีเนี่ยโดนเกือบทุกคนเพราะว่าเป็นคนเซ็นเรื่อง30วัน60วัน120วัน
ค่ะ
อธิบดีเซ็นด้วย
อธิบดีกรมราชทัณฑ์
ใช่ถึงปลัดถึงรัฐมนตรีหรือไม่เดี๋ยวต้องไปให้ปปชไล่อะ
อืม
นะผู้คุมทั้งหมด ถ้าไต่สวนแล้วอย่างที่ผมบอกอะบอกห้อง1407อะผู้คุมไปเข้าเวรทั้ง6คนอะ
ค่ะ
ให้การไม่ตรงกันเลยแล้วมีเซ็นเบิกเงินค่าเบี้ยหลงเบี้ยเลี้ยงติดหมดอะผมบอกให้
คือหลังจากนี้แสดงว่าปปช.เข้าไปฟังศาลมาด้วยแสดงว่าหลังจากนี้
ปปชอยู่ในคดีตั้งแต่ต้นศาลในท่านเรียกปปชในฐานะโจทก์มา
ค่ะ
แล้วก็มีรองเลขากับผู้อำนวยการสำนักงานสอบมานั่งจดบันทึกหมดแล้วซักถามด้วย
แสดงว่าหลังจากนี้ปปช.ก็น่าจะเดินได้เลยหลังจากศาล
เดินเครื่องเร็วได้เลยครับไม่ต้องช้าเพราะว่าคดีที่ยื่นปปชเนี่ยมันยื่นตั้งแต่ก่อนศาลรับคดีคุณชาญชัย ไม่รับคุณชาญชัยแต่ศาลเห็นว่าใช้ตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญวิธีพิจารณาคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองรับไว้ได้
ค่ะ
ศาลเห็นเอง ชุดนั้นน่ะพรบเนี่ยผมเป็นกรรมาธิการเองผมก็เห็นว่างั้นผมเมื่อทำตามข้อกำหนดของประธานศาลฎีกาได้ผมก็เอารายงานฉบับนี้ให้ความปรากฏต่อศาล
อืม
เอาเอกสารใบเสร็จเนี้ยไปส่งศาลด้วย
ค่ะ อืม
นะครับรวมถึงรายงานของกรรมการสิทธิมนุษยชนแพทยสภาและก็มติของปปช.
ค่ะ
ศาลก็เลยเดินกระบวนได้เร็วขึ้น
คือฟังแล้วเนี่ยตอนนี้ก็มีเรื่องของคดีชั้น14คุณทักษิณเนี่ยที่ต้องกลับไปรับโทษซึ่งวันนี้ศาลท่านก็บอกว่า1ปีแล้ววันนี้ที่เราคุยกันสองท่านทั้งพี่เอกับพี่ตู่เนี่ยก็มองอีกว่าไม่แน่สุดท้ายจะต้องกลับไปรับอย่างเดิม8ปีหรือเปล่า
ครับและรวมกระทั่งคดีเพิ่มมาด้วยนะ
ถูกไหมคะ แล้วคดีเพิ่มอีกตรงนี้ที่จะมาอยู่ที่ปปช.ซึ่งปปช.ก็จะเร่งเดินหน้าก่อนต่อจากนี้เป็นเรื่องของป่วยทิพย์อีกคดีหนึ่งซึ่งคุณทักษิณเป็นตัวการร่วมหรือเปล่า
ผมนิดเดียวถ้าวันที่22 สิงหาคม
อ๋อ
2566ไม่ตัดสินใจผิด แล้วเชื่อใครต่างๆที่เป็นกุนซือเนี่ยคุณทักษิณไม่มาถึงวันนี้
อืม
ไม่มีเหตุแบบนี้เลยนะเข้าเรือนจำได้รับพระมหากรุณาธิคุณอภัยลดโทษเหลือ1 ปีคุณทักษิณออกมาแล้วนะ
ค่ะ
ออกมาจากปีกว่าแล้วถูกไหมไม่มีอะไรเลย นี่วันนี้ตัดสินใจผิดแต่เอาแล้วไม่อะไรต้องถือ ผมก็ชื่นชมนะ
ค่ะ
ที่จะถูกใคร convince ให้กลับหรือไม่ก็ตามเนี่ยนะหรือถูกโทรศัพท์ไปตามก็ตามแต่ผมก็ถือว่าชื่นชมลูกผู้ชาย แล้ว รับโทษแล้วผมยืนยันนะขอให้รับโทษตรงไปตรงมา
ค่ะ
นะเพราะว่า
จะจบ
ประชาชนสื่อมวลชนทุกคนเขาตรวจสอบอยู่
อืมอืม
แล้วเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยขอร้องนะครับ บทเรียนที่ท่านจะโดนดำเนินคดีแบบผมเคยเตือนแล้วว่าท่านจะโดนแบบ
อืม
คดีจำนำข้าวแล้ววันนี้ น้องหลายคนก็มาให้การกับผมแล้วผมไปฟังศาลทุกนัดอ่ะผมก็รู้ว่าท่านให้การกับผมยังไงให้การกับศาลยังไงมันเท็จยังไง
ค่ะ
วันนี้ท่านก็ต้องเข้าสู่ คดีความแล้วไอ้ชุดที่จะมาพักโทษหรือจะให้ไปอยู่บ้านอีกไงนะเดี๋ยวเรามาว่ากันเลยนะไอ้ชุดนั้นดูชุดนี้ไว้ให้ดีนะถ้าอยากตามรุ่นพี่ก็เตรียมตัวทำได้เลยอนุมัติให้ไปอยู่บ้านจันทร์ส่องหล้า
ค่ะ อืม อันนี้แนะนำไว้ก่อน
แนะนำไว้ก่อนว่าคุกแน่นอนอีกชุดหนึ่ง
แนะนำไว้ก่อนค่ะ นี่พูดถึงได้รับการ convince หรือว่าการบอกข่าวจากใครว่าเอ๊ะให้กลับมาหรืออะไรยังไงพี่ตู่ได้ข่าวไหมคะตอนแรกเนี่ยตอนที่ไปดูไบแล้วกลับมาสิงคโปร์แล้วกลับมาเมืองไทยหลายคนบอกว่าหรือจะได้รับข่าวดี
เพราะว่าถ้าตอนไปเนี่ยมันมีพิรุธมาก
มีแม่ครัวไปด้วย
นะครับ คือถ้าไปนะครับถ้าไปหาหมอเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ต้องพกแม่ครัวไป
ค่ะ
แต่ว่าเอาเถอะนะครับจากแสดงเจตนาจะไปสิงคโปร์เนี่ยอ้างสนามบินมันปิดเนี่ยก็ต้องรู้ตั้งแต่ก่อนขึ้นเครื่องแล้วตั้งแต่ take off แล้ว แต่ว่าปรากฏว่าก็ยังไปแล้วก็พอพ้นน่านฟ้าไทยก็เลี้ยวทันที
เลี้ยว
ไปดูไบพฤติกรรมการเติมน้ำมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับท่วงทำนองแบบนี้จะไม่ให้ใครสงสัยได้ยังไง ส่วนเนี่ยนะครับเมื่อตัดสินใจเดินทางกลับไม่ใช่เรื่องชัยชนะอะไรนะ เพราะเนี่ยนะครับก็อึมอึมอ้ำอ้ำใช้แหล่งข่าวบ้านระดับสูงบ้านจันทร์สองล่า นะครับซึ่งก็ไม่มีเหตุผลละแต่ว่าใช้แหล่งข่าวในการเรียงตามลำดับไม่มีการเห็นตัวนะครับตั้งแต่ดูไบยันสิงคโปร์จนกระทั่งมาโผล่ที่ไทยนั้น คือโดยประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นเนี่ย นะครับ มักจะบริโภคข่าวดีเสมอ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าตั้งแต่ อดีตนายกรัฐมนตรีสองคนนะ นั่นก็ล้วนแต่บริโภคข่าวดีนะ เพราะว่าถ้าบริโภคข่าวร้ายเนี่ยจะต้องตัดสินใจลาออกเสียก่อน
ใช่
นี่เป็นหลักง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ดูท่วงทำนองดูภาษากายนะครับแววตาอาจจะกังวลแต่สีหน้าการแต่งตัวนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีผม นะครับผมเคยถามบุญทรงวันที่เขาเข้าเรือนจำ
คุณบุญทรงเตริยาภิรมย์
ครับกับคณะข้าราชการ กระทรวงพาณิชย์ นะครับเพราะว่าตอนนั้นผมล่วงหน้าไปติดคุกที่เรือนจำพิเศษเขาก็มาแวะคืนหนึ่งก่อนที่จะไปที่คลองเปรมเพราะโทษเกิน15เนี่ย ผมถามว่าคิดอะไร นะครับเพราะว่าถูกเบี้ยวนะครับนายกรัฐมนตรีไม่มาฟังด้วยเนี่ย เขาบอกว่าเป็นการคิดผิดที่สุดในชีวิต แล้วก่อนมาฟังนี่ได้ยินข่าวอะไรผมเนี่ย ไม่ยกก็รอ
ไม่ยกคำร้องก็
ก็รอ
ลงอาญา
รอลงอาญาอ๋อนี่คือบริโภคข่าวดี
ลงอาญา
ก็ถูกนะครับแล้วเดี๋ยวก็ คุณยิ่งลักษณ์ก็จะมาฟังด้วย นะครับแล้วผมว่าฟังมาจากไหน เขาก็เล่ามา คือการไอทฤษฎีบริโภคข่าวดีเนี่ยนะครับก็มักจะเป็นอย่างนี้เสมอ ผมไม่แน่ใจว่าการกลับมาเนี่ยนะครับรอบนี้จะคิดอย่างไรก็ตาม แต่ถ้าคิดได้ตั้งแต่ต้นโทษมันจบไปแล้ว โชคดีที่สุดแล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าหลักความเชื่อต้องการจะกลับประเทศไทยอย่างเท่ๆเนี่ย ซึ่งก็พิสูจน์แล้วว่า มันไม่มีอยู่จริง นะครับระยะเวลาร่วม2 ปีนี้ คุณทักษิณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม คำพูดที่สำนักข่าวหนึ่งที่ไปโค้ดนะครับแล้วก็ไม่ได้รับการปฏิเสธว่าเขาหลอกมาฆ่า นะครับปัญหาก็คือว่า ตัวเองนั้นพูดจริงไหมสองเชื่ออย่างนั้นจริงไหม แต่ว่าสิ่งหนึ่งนั้นนะครับถ้ายืนตัวตรงมาตั้งแต่ต้น นะครับต้องเข้าใจว่าช่วงกว่า 20 ปีมานี้เนี่ย คนให้ไปตายกับคุณทักษิณเนี่ยเป็นร้อยศพนะ
อืม อืม
บาดเจ็บกว่า 2,000 นะ นักการเมืองเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ระดับรองนายกไม่ต่ำกว่า3 คนรัฐมนตรีนับไม่ถ้วนผู้แทนนับไม่ถ้วน ข้าราชการทั้งกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงการคลัง นะครับแม้กระทั่ง อดีตผู้อำนวยการองค์การโทรศัพท์
แล้วตำรวจก็ยังมีนะ
ตำรวจ องค์การโทรศัพท์นี่ไปติดคุกอายุ
อืม
80 ปี
อืม
อืม
นะครับ เขาก็นอนที่อาคารพยาบาลที่เขาเตรียมให้คุณทักษิณอยู่ชั้นล่าง